เฮียเฮียหยิบยามาเลย ยาที่บอกคุมเลนดีๆนะเฮีย
อ่าเดี๋ยวหยิบมาให้นะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ วันนี้มาดูนะ มาดูนะ เพราะว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ดหว่านใช่ไหมแล้ววันที่ ยี่สิบแปดอ่ะก็ คุมเลน แล้วปรากฏว่าไงรู้ไหมยี่สิบแปดคุมเลน ยี่สิบเก้าฝนตก สามสิบฝนตกนะนี่ขังท่วมเลยนะ แล้วก็ขันน้ำออกนะ เรียกว่าเรียกว่าเอ่อลุงน้อย บอกโอ้ยจะคุมอยู่ไหมเนี่ยนะ แต่นะมาดูครับเมื่อวานนี้คุยกับลุงน้อยลุงน้อยบอกว่าโอ้ยไม่น่าเชื่อเลยว่าคุมอยู่นะ และเป็นที่น่าพอใจมากนะแปลงเนี้ยนะยังบอกเลยว่ามันมีปัญหาอยู่เรื่องของหญ้าดอกขาวเยอะนะ ก็ปรากฏว่าฉีดไปเนี่ยวันที่หว่านเนี่ยข้าวอ่ะมีหญ้าดอกขาวขึ้นเล็กๆละนะก็ปรากฏว่าฉีดไปก็ปรากฏว่าหญ้าดอกขาวลงนะครับ แปลงนี้เฮียใช้อะไรบ้างนะเฮียใช้โกเซฟนะสามขวดต่อพื้นที่สิบไร่นะนี่นะแล้วก็เฮียก็ใช้นี่นะเรนโบว์เล็กหนึ่งขวดนะ แล้วก็ใช้ตัวไอโซแล้วก็ซอยแว็กนะ บอกได้เลยว่าประสิทธิภาพการคุมเที่ยวนี้อยู่เพราะว่าตัวนี้เลยซอยแว็กนะตัวนี้เลยนะเพราะว่าขนาดวันที่ ยี่สิบแปด ฉีด ยี่สิบเก้า สามสิบฝนตกยังคุมอยู่ได้เนี่ยเพราะว่าตัวนี้ช่วยทำให้ยาทั้งหมดนี้นะเกาะติด ดินเหนียวหนึบขึ้นนะฮะยาไม่ไปกับน้ำทำให้ประสิทธิภาพการคุมดีแล้วก็ตัวเรนโบว์เนี่ยช่วยกำจัดตอข้าวตอหญ้าดอกขาวเล็กด้วยนะฮะอ่ะคลิปนี้นี่คือผลงานนะใครมีปัญหาเรื่องนาข้าวนะครับก็ให้ทักมาถามมาเดี๋ยวเฮียตอบให้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เฮียด้วยนะครับครับ